ไม่ดูลอกดูวอไม่ดูลอกดูบอย เอ้ยฝวนเขาทำไม ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับดีฟ DeesisDeep อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ดิฟลงรีวิวนะคะ สลับกับhow to make up อยู่นะคะ ก็จะสลับลงอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะดิฟก็จะมาทำการรีวิวนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรามากันในหน้าสดแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ตัวที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งแบรนด์ TANAKO นะคะ เขาชื่อรุ่นว่า Powder Sweet as a Peach นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านนอกนะคะ หรือว่ากล่องด้านนอกที่เขาใส่มาค่ะ ตัวนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านข้างเขาจะเป็นวิธีการใช้ต่างๆนะคะ หรือว่า how to use นั่นเองเนาะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นวิธีใช้นะคะ หรือว่าคุณสมบัติต่างๆนะคะ บอกเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็จะมี วิธีใช้คำเตือนบริษัทที่ผลิต แล้วก็สถานที่ผลิตเลขจดแจ้งวันหมดอายุต่างๆนะคะ บนฝากล่องจะเป็น ชื่อแบรนด์ค่ะ แล้วก็จะมีบอกว่าสามารถเปิดได้ที่ตรงนี้นะคะ ด้านใต้กล่องเป็นบาร์โค้ดค่ะ ส่วนอีกด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็น number ของล็อตที่ผลิตค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์ของสีที่เราใช้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ บอกว่าไม่ได้ทดลองกับสัตว์ค่ะ แล้วก็ สัญลักษณ์ต่างๆ บอกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านนอกของเขาค่ะ มาในส่วนของด้านในตลับนะคะ ด้านในตลับก็จะเหมือนกับกล่องด้านนอกเลยค่ะ เป็นสติกเกอร์แปะลงไปนะคะ สติกเกอร์วงกลมแปะลงไปบนตลับพลาสติกค่ะ ตลับมีลักษณะที่เป็นกลมๆเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์เช่นกันค่ะ เขียนไว้ว่า TANAKO Powder นะคะ ชื่อรุ่นแล้วก็ number บอกค่ะ เปิดเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเจอกับพัฟค่ะ ก็จะเป็นพัฟทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีซีลแปะกันแป้งเลอะกับพัฟไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเนื้อแป้งของเขานะคะ เป็นตลับเบาๆง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ได้มีแบบกระจกหรือว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวมาสวอชดูสีกันค่ะ ตัวนี้ที่ดิฟได้มานะคะเป็น number 01 นะคะ อย่างที่เห็นข้างกล่องไปเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นแป้งที่เหมาะกับสาวเอเชียค่ะ ซึ่งมีผิวที่ขาวเหลืองนะคะ finish look จะได้หน้าที่เรียบเนียนสวยแบบสาวเกาหลีนะคะ นี่ก็จะเป็นสวอชของสีนะคะดิไม่มั่นใจเลยว่าในกล้องเนี่ยจะมองเห็นมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ว่า number 01 ตัวที่ดิบได้มาเนี่ยเขาจะมีความเป็น shimmer นะคะ นิดๆนะทุกคนแบบประกายประกาย shimmer นิดๆนะคะ ถ้าเป็น number 02 เนี่ยจะเป็นเนื้อ matte ไปธรรมดา ก็คือเป็นแป้งธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้ผสม shimmer แต่ว่าทาออกมาดิบก็ไม่ได้เห็นความ shimmer อะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวเราไปลองทาลงบนหน้านะคะ แล้วก็ดูกันว่าเขาจะทำให้ผิววอกลอยขนาดไหนไหมแล้วก็จะเข้ากับสีผิวขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าสามารถใช้กับสาวเอเชียที่มีผิวขาวเหลือง หรือว่าเหมาะกับสาวเอเชียทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็พอจะทราบกันคร่าวๆมาประมาณหนึ่งแล้วนะว่าเนื้อแป้งเป็นยังไงแพ็กเกจต่างๆเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองลงบนผิวหน้าของดิฟกันดูค่ะว่าเขาจะรอดไหมถ้าลงเฉพาะแป้งตัวเดียวนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดิฟสังเกตดูมีหลายๆคนนะคะ ที่ชอบใช้แป้งเดี่ยวๆนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีใช้ทั้งแป้ง แล้วก็ทั้งรองพื้นผสมกันนะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นอะคนส่วนใหญ่ชอบใช้แป้งผสมรองพื้นพอสมควรเลยนะคะ ตัวเดียวโดดๆเพราะว่าอาจจะทำให้รู้สึกว่าเบาหน้าต่างๆเนาะยังไงก็จะไม่สาธยายเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทาแป้งกันเลยดีกว่าค่ะดิเป็นคนที่มีผิวหน้านะคะ แล้วก็ผิวตัวเนี่ยเป็นคนที่มีผิวค่อนข้างแห้งนะคะ เพื่อนๆถ้าสมมุติว่า มีในจุดไหนที่มันแห้งเกินไปหรือว่าแป้งเนี่ยไม่เกาะหน้าเลยเนี่ยดิบต้องขออภัยจริงๆนะคะ อาจจะไม่ใช่เพราะประสิทธิภาพของแป้งเขานะ อาจจะเป็นเพราะผิวหน้าดิบเองนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรามาลงกันให้ดูเลยนะคะใช้พับเป็นพับของเขาเลยแล้วกันนะคะ หน้าของดิบมีการลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มี SPF อะไรนะ ในรายละเอียดที่ดิบบอกไปเนาะที่ดิบจำได้ก็คือไม่ได้มีบอกนะคะ ไม่ได้กันแดดอะไรอย่าลืมลงกันแดดด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าต้องการใช้แป้งแค่ตัวเดียวนะเขาจะมีกลิ่นเหมือนแป้งเด็กอ่อนๆนะคะ ดิบขออนุญาตดูซ้ำอีกทีนะคะ ไม่ได้บอกว่ามีน้ำหอมนะคะ ไม่มีส่วนประกอบที่เขียนว่าส่วนประกอบสำคัญเนี่ยไม่มี perfume เข้ามาเลยนะคะ อาจจะเป็นกลิ่นของแป้งหรือว่าส่วนผสมอื่นๆเนาะการลงแป้งไปหนึ่งครั้งนะคะ จะให้ความแบบอ่ะหน้าดูกระจ่างใสขึ้นแหละขาวขึ้นแหละ ถ้าเทียบกับผิวดิบอย่างเงี้ยมือดิบก็พอได้อยู่นะสำหรับหน้าขนาดนี้นะคะ ไม่ได้แย่นะ แล้วก็ให้การปกปิดในระดับหนึ่งหรือแบบแทบจะไม่ปกปิดเลยนะคะ แค่เบลอเบลอรูขุมขนไปเนาะแต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่า ปกปิดหนาตึบเป็นแป้งผสมรองพื้นแบบนั้นนะคะ ให้ความใสๆแหละกระจ่างใสสำหรับแบบน้องๆวัยเรียนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทำงานที่ไม่ชอบความหนาชอบความโชว์ผิวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเลือกใช้เป็นแป้งที่เอาไว้เซ็ตหน้าอะไรอย่างเงี้ยดิคิดว่าก็น่าจะได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขามีความแบบ shimmer หน่อยๆอ่ะทุกคนเป็น glitter เล็กๆละเอียดละเอียดอะค่ะอยู่ในแป้งด้วยนะสำหรับ number 01 นะคะ ถ้าเป็น number 02 ก็คือเป็นเนื้อ matte ไปเฉยๆเลยเนาะโอเค เรามาดูผิวใกล้ๆกันนะคะ ในจุดต่างๆของดิบที่ลอกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะต้องขอไปที่ดิบแบบมองไปข้างๆด้วยนะคะ เพราะว่าดิบมองกระจกด้วย จะมีในจุดนี้นะคะ หน้าผากที่มีลอกบ้างเพราะว่าอันเนี้ยผิวหน้าดิบลอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีตรงกรอบหน้าตรงนี้นะคะ แค่บริเวณตรงเนี้ยเนี่ยที่แบบเหมือนจะมีสิวกำลังจะขึ้นหน่อยๆแล้วก็บริเวณกรอบหน้าตรงเนี้ยที่เป็นผิวที่ลอกอยู่นะคะ ในส่วนฝั่งนี้ก็คือไม่มีนะคะ ผิวดูสวย เพราะว่าหน้าดิบไม่ได้ลอกอะไรนะคะ ช่วงร่องแก้มตรงเนี้ยก็คือเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะ ไม่แย่นะ จริงๆมันให้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าดิบอะหน้าสดเลยทุกคนไม่บอกว่าทาแป้งก็คือไม่รู้คิดว่าแบบดิบผิวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็คือให้ผิวที่ดีแหละ ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นคน ไม่ได้ผิวแห้งเหมือนดิฟแบบแห้งจนลอกแบบดิฟแบบไม่น่าจะแบบมีข้อเสียเลยอะคือให้ความเป็นผิวเลยให้ความกระจ่างใสของผิวปรับให้ผิวดูสว่างขึ้นนิดนึงแล้วก็ให้ผิวดูละเอียดขึ้นเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะโอเคค่ะไปแต่งหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวเรามาซูมให้ดูผิวอีกทีนะคะก็คือแป้งที่เราลงไปแล้วนะคะแล้วดิบก็ทำการปัดแก้มนิดหน่อยนะคะแล้วก็เอาสีทาตานิดหน่อยก็คือใช้สีโทนเดียวกันนะคะแล้วก็อายไลเนอร์นี่ก็แค่กรีดเล็กๆนะคะแล้วก็ปัดมัสคาร่าคิ้วก็ไม่ได้เขียนนะคะแล้วก็ทาปากนิดนึงเท่านั้นเองก็คือเป็นลุคใสๆเบาๆเลยที่เหมาะกับเจ้าแป้งตัวนี้เลยนะคะเพราะว่าแป้งตัวนี้เขาให้ความแบบบางเบามากจริงๆนะแต่ว่าเขาค่อนข้างเบลอรูขุมขนอะช่วงรูขุมขนช่วงจมูกกับช่วงแบบหน้าแก้มของดิฟเนี่ยได้ดีมากเลยนะเพื่อนๆมันให้ดูแบบผิวดิฟดูเป็นธรรมชาติมากๆจริงๆนะคะไม่ได้ดูแบบหนาหนักโบ๊ะอะไรแต่ก็บอกไปแล้วว่าดิฟเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะเพราะฉะนั้นในบริเวณหน้าผากนะคะแล้วก็กรอบหน้าต่างๆเนี่ยจะมีความลอกให้เห็นได้ชัดเลยถ้าใครที่ผิวแห้งมากเท่าดิฟนะคะก็อาจจะต้องข้ามไปหรือว่าบำรุงผิวให้ได้ดีกว่านี้หน่อยนะคะแล้วถึงจะมาใช้เฉพาะแป้งเดี่ยวๆนะแต่ว่าถ้าใครลงรองพื้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใช้แป้งตัวนี้ทับอะยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เจ้าตัวรองพื้นเนี่ยเขาไปช่วยในจุดที่มันลอกอยู่แล้วเนาะก็คือจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนี้เพราะว่าแป้งอ่ะเขาเป็นแบบเนื้อที่ค่อนข้างแห้งนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นจุดด้อยของผิวของเราพอสมควรหรือว่าประมาณนึงเลยนะก็ถ้าให้สรุปของเจ้าตัวนี้นะคะดิบรู้สึกว่าดีแหละแล้วก็เป็นถูกและดีได้เลยนะคะคือเขา ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบลุคใสๆให้ลุคที่แบบว่าเป็นธรรมชาติสุดๆหรือว่าใช้ใน everyday look เนี่ยก็คือดีเลยนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่มีรอยให้ต้องปกปิดอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบแบบว่าเห็นจุดที่เป็นธรรมชาติบนใบหน้าของเราบ้างเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าแย่ที่มันจะมองเห็นหรืออะไรเงี้ยดิบรู้สึกว่าอาจจะตอบโจทย์นะคะค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าโดยส่วนตัวดิบรู้สึกว่าดิบก็ชอบนะที่มันเห็นแบบกระบ้างหรือว่าขี้แมงวันบนหน้าบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างจะให้ผิวเราดูเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่ดูลอกดูวอไม่ดูลอกดูบอยเอ้ยฝวนเขาทำไมไม่ดูวอกดูลอยสำหรับผิวดิบเกินไปนะคะก็คือยังใช้ได้อยู่อาจจะแบบสว่างมากเพราะว่าดิบอยู่หน้าไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ดิบมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือไม่ได้เวอร์อะไรนะคะไม่ได้ทำให้ดูว่าแบบอุ๊ยเธอหน้าเทานะเธอหน้าลอยนะอะไรเงี้ยนะคะทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยละกันนะคะโอเคในส่วนของราคาเนี่ยดิบไม่ค่อยมั่นใจจริงๆทุกคนเพราะว่าดิบซื้อในราคาสวีเดนนะคะเพราะฉะนั้นดิบไป search หาข้อมูลมาอยู่ที่ราคาตลับละ35 บาทค่ะอาจจะมีถูกกว่านี้หรืออาจจะมีแพงกว่านี้นะอันนี้คือเป็นราคาคร่าวๆเท่านั้นนะคะเพื่อนๆลองเอาชื่อรุ่นของแป้งที่ดิบขึ้นไว้ที่หน้าคลิปวิดีโอเนี่ยไป search ดูนะคะว่าเขามีหน้าไหนหน้าเว็บไหนหรือว่าแม่ค้าคนไหนขายบ้างนะคะก็ใครถูกใจก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะถ้าใครเคยใช้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ แนะนำพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่ามันให้ผิวที่สวยจริงๆ เออส่วนตัวรู้สึกชอบเลยทั้งที่ว่าเหมือนเป็นคนไม่ค่อยได้ใช้แป้งตัวเดียวอยู่แล้ว ดิบคิดว่าถ้าหลังจากนี้ดิบรู้สึกว่าดิบไม่อยากลงรองพื้นที่แบบวันหนักๆหน้าอย่างเงี้ยดิบน่าจะหยิบตัวนี้มาใช้บ้างนะคะ ในวันที่หน้าดีๆเนาะเพราะว่าถ้าหน้ายังลอกอยู่อย่างเงี้ยแล้วดิบออกไปข้างนอกดิบก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าผิวตัวเองไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ยังไงดิบก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ดิบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ